ก็มาถึงวันนี้นะครับวันที่กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า ดี เอส ไอ เอ่อซึ่งร่วมกับสอบสวนกลางด้วยนะกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
ครับ อือฮึ
จากกรณีที่ทางสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือว่ากลต.นะครับก็ได้มีการร้องทุกข์กล่าวโทษให้ดำเนินคดีกับกลุ่มบุคคลที่ร่วมกันสร้างราคาหุ้นบริษัท MORE รีเทิร์นจำกัดมหาชนหรือว่ามอ รวมถึงบริษัทหลักทรัพย์ก็มีการร้องทุกข์ในความผิดฐานฉ้อโกง
ครับ
โดยกรณีนี้เนี่ยนายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาทวีสินก็ได้มีการแต่งตั้งคณะพนักงานสอบสวนจากกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
ครับ
มาร่วมสอบสวนในคดีนี้ด้วยนะ
อืม
เป็นการสนธิ
ครับ
กำลังร่วมกันระหว่าง ดี เอส ไอ กับสอบสวนกลาง
อา
อ่า
ครับ
ตรงนี้เนี่ยเป็นการบ่งชี้ให้เห็นก่อนนะฮะเบื้องต้นถึงการเอาจริงเอาจังในการดำเนินคดีในส่วนนี้
อือฮึ อะฮะ
ซึ่งแน่นอนฮะเหตุผล
ครับ
หรือสาเหตุที่ต้องเอาจริงเอาจังเป็นอย่างมากในคดีนี้เนี่ย
ครับ
มันก็จะมีอยู่หลายมิติด้วยกัน
อือฮึ
ทั้งมิติในแง่ของการเรียกความเชื่อมั่น
ครับ
นะฮะให้กับตลาดทุนไทย
อืม
ทั้งมิติที่เป็นการทวงความยุติธรรมนะหรือสร้างความยุติธรรมให้เกิดขึ้น
ครับ
กับบริษัทหลักทรัพย์หลายแห่งที่เสียหาย
อืม
จากกรณีดังกล่าว
อาๆ
ที่ได้รับความเสียหายนะ
ครับ
และแน่นอนมันก็จะมีในส่วนของนักลงทุนรายย่อยอื่นๆที่ได้รับความเสียหายจากปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น
อือฮึ
ทั้งทางตรงและทางอ้อม
ครับ
ต้องบอกกรณีของมอเนี่ยมันมีทั้งตัวหุ้นมอเองและหุ้นอื่นๆที่เกี่ยวข้องหรือกลุ่มบุคคลที่เกี่ยวข้องกับคดีแต่ก็ดันไปเกี่ยวข้องกับหุ้นบริษัทอื่นๆมันก็ลิงก์กันหมดตรงนี้มันทำให้เกิดแรงกดดันนะฮะแล้วก็ทำให้ได้รับความเสียหายฉะนั้นมันมีหลายมิติ
ครับ อาใช่ ครับ อือฮึ ครับ
แล้วก็ต้องบอกว่าในบรรดาบริษัทหลักทรัพย์นะ
ครับ
เจ้าใหญ่ๆทั้งนั้นนะ
อืม <chuckles> เจ้าใหญ่ๆ
ที่ได้รับความเสียหายในเรื่องนี้
อา
อ่ะโอเคตรงนี้ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ใหม่
ครับอือฮึ ครับ
นะฮะที่มีการสนธิกำลังร่วมกันระหว่างสองหน่วยงานในคดีที่เกี่ยวข้องกับตลาดเงินตลาดทุน
ครับ
ของประเทศไทยรายงานล่าสุดทาง ดี เอส ไอ ได้มีการสอบสวนนะครับรวบรวมพยานหลักฐานจนเสร็จสิ้นโดยทางคดีนั้นมีพยานหลักฐานพอที่จะดำเนินคดีกับผู้ต้องหาจำนวน สี่สิบสอง ราย
ครับ
เนื่องจากพบพฤติการนะครับร่วมกันสร้างราคาหรือปริมาณการซื้อขายหุ้นมอมาอย่างต่อเนื่องในลักษณะแบ่งหน้าที่กันทำ
อือฮึ
โดยทำการส่งคำสั่งซื้อขายนะฮะในลักษณะที่ทำให้สภาพการซื้อขายหุ้นมอนั้นผิดไปจากสภาพปกติของตลาดแล้วก็เข้าข่ายทำให้บุคคลทั่วไปเข้าใจผิดเกี่ยวกับราคาหรือปริมาณการซื้อขายอันเป็นความผิดฐานสร้างราคาหลักทรัพย์ตามพระราชบัญญัติหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์มาตรา สองสี่สี่ทับสาม วงเล็บหนึ่งและวงเล็บสองประกอบมาตรา สองสี่สี่ทับห้า และมาตรา สองสี่สี่ทับหก
ครับ
รวมมูลค่าความเสียหายประมาณ แปดร้อย ล้านบาท พร้อมกันนี้ยังพบอีกว่าการกระทำของกลุ่มบุคคลดังกล่าวนะครับ เป็นความผิดฐานร่วมกันฉ้อโกงบริษัทหลักทรัพย์มูลค่าความเสียหายกว่า สี่พันห้าร้อย ล้านบาทอีกฐานหนึ่ง และก็มีรวมถึงความผิดฐานเป็นอั้งยี่ซ่องโจร
ครับ
ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามสี่หนึ่ง มาตรา สองศูนย์เก้า และมาตรา สองหนึ่งศูนย์ ประกอบประมวลกฎหมายอาญามาตรา แปดสิบสาม และพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบได้มีความเห็นทางคดีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อืม
เมื่อสักครู่ขออนุญาตอ่านให้ครบทุกตัวอักษรนะ
ครับ อะฮะ
ไม่อยากจะตกหล่น
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยมันจะมีอยู่สามส่วนในแง่ของการดำเนินคดีเอาผิดตรงนี้นะฮะ
ครับ อือฮึ
ฐานแรกจะเป็นเรื่องของการสร้างราคาหุ้น
อา ใช่
สร้างวอลลุ่มเทียมนะทำให้เกิดความเข้าใจผิดเกี่ยวกับสภาพการซื้อขายของหุ้นมอ
อืม ครับ
ฐานที่สองเป็นเรื่องโกงโบรกเกอร์
เออ โกงโบรกเกอร์
นะ
ครับ
ฐานที่สามอันนี้
อื้อฮือ
ใหม่
อือฮึ
ใหม่ที่สุด
ครับ
ฟังกันให้ดี
อือฮึ
สำหรับแวดวงตลาดทุนไทย
ครับ
การเอากฎหมายอั้งยี่ซ่องโจรมาใช้
อืม อั้งยี่ซ่องโจร
ตรงนี้ผมว่ามีนัยยะเลยนะ
อะฮะ
จากก่อนหน้านี้คือหลายคนก็มองว่าเอ๊ะกฎหมายที่มันเกี่ยวข้องกับหลักทรัพย์
ครับ
ในบ้านเราเนี่ยมันอ่อน
อืม
นะแล้วก็เป็นคดีแพ่ง
ครับ
ก็เต็มที่จ่ายค่าปรับ
อาใช่
อ่าหรือถ้าตรวจพบว่ามีการฉ้อโกงอันนั้นก็เป็นคดีอาญาว่ากันไป
อา ๆ ๆใช่
นะฮะแต่ทีนี้การเอาอั้งยี่ซ่องโจรมาใช้เนี่ย
อือฮึ
มันก็ทำให้กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับหลักทรัพย์ที่ว่าอ่อนนี่กลายเป็นโคตรแข็งขึ้นมาทันทีนะ
อือฮึ <chuckles> โคตรแข็งนะ ตรง
โคตรระแข็งเลยนะ
เออ ๆ ใช่
ทีนี้อาจจะต้องไปดูนัยยะสักนิดหนึ่ง
ครับ
สำหรับข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับอั้งยี่ซ่องโจร
อืม นะครับ เอ่อ อย่างที่ ดี เอส ไอ ระบุขึ้นมาเนี่ย ผมว่า เอ่อ มีประกอบเรื่องของมาตราต่างๆนะ ในกฎหมายอาญานะครับ เอ่อ ไปเริ่มต้นที่มาตรา สามสี่หนึ่ง ในประมวลกฎหมายอาญาสักนิดไหมฮะ
ครับ
เอ่อ ปรากฏว่าเขาระบุนะครับว่าผู้ใด เอ่อ ผู้ เอ่อ โดยทุจริตนะฮะ หลอกลวงผู้อื่นด้วยการแสดงข้อความอันเป็นเท็จหรือปกปิดข้อความจริง เอ่อ ซึ่งควรบอกให้แจ้งนะครับ และโดยการหลอกลวงดังว่านั้น ซึ่งได้มาซึ่งสินทรัพย์ผู้หลอกลวงหรือผู้บุคคลที่สามต่างๆนะครับ หรือทำให้ผู้ถูกหลอกลวงเนี่ยหรือบุคคลที่สาม เอ่อ ทำถอนหรือทำลายเอกสารนั้นนะครับ กระทำผิดฐานฉ้อโกงต้องระวังโทษจำคุกนะครับ ไม่เกินสามปี ปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ อันนี้ในมาตรา สามสี่หนึ่ง ก่อนนะครับ อันนี้เป็นมาตราแรกที่ ดี เอส ไอ ระบุไว้นะครับ
ย้อนกลับมาดูมาตรา สองศูนย์เก้า
ครับ
ระบุผู้ใดเป็นสมาชิกของคณะบุคคลซึ่งปกปิดวิธีดำเนินการและมีความมุ่งหมายเพื่อการอันมิชอบด้วยกฎหมาย ผู้นั้นกระทำความผิดฐานเป็นอั้งยี่ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกินเจ็ดปีและปรับไม่เกิน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท ถ้าผู้กระทำความผิดเป็นหัวหน้า
อือฮึ
ผู้จัดการหรือผู้มีตำแหน่งหน้าที่ในคณะบุคคลนั้นผู้นั้นต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสิบปีและปรับไม่เกิน สองแสน บาท
อือฮึ
มาตรา สองหนึ่งศูนย์
ครับ
ผู้ใดสมคบกันตั้งแต่ห้าคนขึ้นไป
ครับ
เพื่อกระทำความผิดอย่างหนึ่งอย่างใดตามที่บัญญัติไว้ในภาคสองนี้
อือฮึ
และความผิดนั้นมีกำหนดโทษจำคุกอย่างสูงตั้งแต่หนึ่งปีขึ้นไป
ครับ
ผู้นั้นกระทำความผิดฐานเป็นซ่องโจร
อือฮึ
ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกินห้าปีหรือปรับไม่เกิน
อือฮึ
หนึ่งแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
ครับ
ถ้าเป็นการสมคบเพื่อกระทำความผิดที่มีระวางโทษถึงประหารชีวิต
อือฮึ
จำคุกตลอดชีวิตหรือจำคุกอย่างสูงตั้งแต่สิบปีขึ้นไป
อือฮึ
ผู้กระทำต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่สองปีถึงสิบปี
ครับ
และปรับตั้งแต่ สี่หมื่น บาทถึง สองแสน บาท
อืม
นี่เป็นสามมาตรา
ครับ
ใน คดีที่มีลักษณะความผิดเกี่ยวกับความสงบสุขของประชาชนซึ่งกรณีนี้เนี่ย
อือฮึ
คืออั้งยี่ซ่องโจร
ครับ อื้อฮือ
อันนี้ ผมว่าเท่าที่
ครับ
อยู่ในตลาดมาไม่เคยเห็นนะ
เออ ยังไม่เคย ยังไม่เคย
สำหรับการเอากฎหมายนี้มาใช้
อา ครับ อื้อฮือ
คืออย่างที่บอกไง
ครับ
การเรียกความเชื่อมั่นบางทีมันต้องใช้ยาแรง
อือฮึ อา
แล้วก็เพื่อให้เห็นว่าแม้กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับหลักทรัพย์บางส่วน
ครับ
มันยังมีความ อ่อนแออยู่
ครับ
นะฮะแต่มันก็ยังมีเครื่องไม้เครื่องมืออื่นๆที่จะสามารถหยิบจับมาใช้ได้
อืม
ฉะนั้นแน่นอนตรงนี้มันคือการสร้างบรรทัดฐานใหม่
อือฮึ
นะฮะ
ครับ
แล้วก็เป็นการส่งสัญญาณถึงกลุ่มบุคคลนะ
ครับ
อีกหลายกลุ่มใครที่คิดจะกระทำการอย่างหนึ่งอย่างใด
อือฮึ
ที่มันเกี่ยวข้องกับการฉ้อฉลทุจริต
อืม ครับ
ต่อไปนี้คงต้องคิดให้หนักเข้าไว้นะ
ครับ
ต้องคิดกันให้หนักเข้าไว้นะ
ๆ ครับ
แรงนะอั้งยี่ซ่องโจรเนี่ย
แรงแรง แรง แล้วก็โดยเฉพาะ เอ่อ ที่มีอีกมาตราถึง แปดสิบสาม คุณวาครับ ปรากฏว่าเขาระบุไว้นะครับ เจ้าพนักงานหรือราษฎรผู้ทำการจับเอาผู้ต้องหาเนี่ยรู้จับได้ไปยังที่ทำการของพนักงานสอบสวนเนี่ยโดยทันทีได้เลยนะ
อืม
คืองานนี้ก็คือว่าเอาง่ายๆคือใครเจอคนที่ถูกข้อหาเนี่ย พนักงานเจ้าพนักงานจับได้ ราษฎรทั่วไปก็จับได้นะ
อืม
เพราะถือว่าอยู่ในที่ที่คุณวาพูดถึงว่ามัน เอ่อ ก่อให้เกิดความเสียหายต่อราษฎรหรือบุคคลทั่วไปนั่นเองนะครับ อันเนี้ย
อ่ะอันนี้ก็เป็นการ
ครับ
ส่งฟ้องนะ
อ่า ส่งฟ้อง ส่งฟ้องไปอยู่ที่
ส่งฟ้องนะเป็นที่เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วนะ
ครับ อ่า ส่งปงไปที่อัยการ นะฮะ เดี๋ยวอัยการก็จะมีเรื่องของการสรุปสำนวน แล้วก็สั่งฟ้องอีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับ
ก็นี่ส่งฟ้องไง
อ่า ส่งฟ้อง ใช่ ใช่ส่งฟ้อง
ก็เดี๋ยวดูว่าอัยการจะสั่งอย่างไร
ครับ อือฮึ
เออทีนี้ สี่สิบสอง ราย
ครับอือฮึ
นะก็ ชื่อเสียงเรียงนามเนี่ยก็คงจะได้เห็นกันตามหน้าข่าวไปตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วนะฮะที่ก็มีการนำเสนอกัน
ครับอือฮึ
เอ่อเป็นวงกว้างนะฮะแล้วก็มีการนำเสนอกันอย่างแพร่หลาย
ครับ
ไฮไลท์สำคัญเนี่ยมันก็คงจะอยู่ที่ตัวละครประมาณ แปดถึงสิบสอง รายนะ
ครับ
ที่ไล่เรียงดูชื่อ สี่สิบสอง รายนี้นะฮะ ที่น่าสนใจก็จะมีอภิมุขบำรุงวงศ์หรือเจ้าปิงปอง
อา ครับ อือฮึ
ปิงปองเนี่ยถ้ายังจำกันได้เป็นตัวละครเอกของเรื่อง
ครับ
นะก็เป็นผู้ที่มีการไปเปิดบัญชี
อือฮึ
แล้วก็ขอใช้วงเงินกับบริษัทหลักทรัพย์หลายแห่ง
อา ๆ ใช่
ด้วยพฤติการตามรายงานข่าวที่ออกมานั้นคือการเอาหุ้นมอเนี่ยแหละ
ครับ
ไปเป็นหลักประกันแล้วก็ขอวงเงินในการซื้อขายหุ้น
อืม อ๋อ
กับโบรกเกอร์เจ้านั้นๆ
อาๆ
ทีนี้พอเมื่อราคาหุ้นหรือมูลค่าของหุ้นมอเนี่ยมันขยับปรับตัวขึ้นเช่นสมมุตินะ
ๆ ครับ ครับ อือฮึ
เอาไปฝากทอดแรกเนี่ยเอาไปไขว้ไว้ทอดแรกเนี่ย
อือฮึ อือฮึ
หุ้นอยู่สามสตางค์ใช่ไหม
อา
พอราคาหุ้นมันขึ้นมาหกสตางค์
ครับ
นั่นแปลว่าขึ้นมาเท่าตัว
อา
เท่าตัวนั่นเองก็หมายถึงว่า ใช้หลักประกันเนี่ย
อือฮึ
น้อยลงมาครึ่งหนึ่ง
อืม
ปิงปองทำไงฮะ
ครับ
ก็เอาไอ้หลักประกันที่เหลืออยู่ครึ่งหนึ่งนี้ไปเปิด
อือฮึ
อีกหนึ่งบัญชีกับอีกหนึ่งโบรกเกอร์
อา
แล้วก็ใช้เงื่อนไขเดียวกัน
ๆ ครับ
นะฮะแล้วก็ทำอย่างเงี้ยไปหลายทอด
อือฮึ อืม
โอ้โหน่าจะเป็นสิบโบรกเกอร์นะถ้าจำไม่ผิด
อา สิบเอ็ด สิบสอง โบรกเกอร์อะ
ประมาณนั้นนะ
ประมาณนั้น ประมาณนั้น
นี่แหละฮะคือพฤติการ
อืม
ชื่อที่สองที่สังคม จับตามอง
ครับ
และมีคอมเมนต์ที่น่าสนใจจากทาง ดี เอส ไอ ด้วยนะครับเอกพัฒน์พรประภา
อืม
เอกพัฒน์พรประภา
ครับ
คือไฮโซคิม
อือฮึ
ที่เรามักจะได้เห็นกันตามหน้าสื่อเกี่ยวกับ
อือฮึ
ออของหรู
อา
นะของหรูรถหรู
ครับ ครับ
นาฬิกาหรูอะไรหรูหรูเนี่ยเขาบอกต้องพี่คิม
อือฮึ <chuckles>
พี่คิมหรือไฮโซคิมเนี้ยมักจะมีภาพออกมาตามหน้าสื่อในลักษณะประมาณนี้
ครับ อืม
ก็เป็นไฮโซนะ
ครับ
เออมันมีของมันก็ต้องโชว์
อา <chuckles> ใชๆๆ
มี่ของก็ต้องโชว์
อา
นะแล้วก็ที่มักจะมีคำพูดประมาณว่าโอ้โหรถไฮเปอร์คาร์คันนี้ราคา
ครับ
สามสี่ร้อย ล้าน
อืม
พี่คิมซื้อแล้ว
อา รุ่น Limited Edition มีไม่กี่คันทั่วโลก แต่บ้านเรา
พี่คิมซื้อแล้ว
ซื้อแล้ว ซื้อแล้ว มีแล้ว เออ นะครับเออ
นะ นี่คือผู้ต้องหารายที่สอง
ครับ
สามคืออธิพัฒน์พรประภา
อื้อฮือ
เป็นพี่ชายของไฮโซคิม
ครับ
สี่อรพินพรประภา
อืม ครับ
โอ้ my god
อืม
ผมว่าผมว่านะ
ครับ
เนี่ยมันเป็นอีกปัญหาหนึ่งของสังคมไทย
ครับ
การใช้บัญชีม้าซึ่งกรณีนี้เนี่ย
อือฮึ ๆ
ตรงตัวเลยนะ
<chuckles>
ใช้บัญชีหมาม้า
อ๋อ หม่าม้า หม่าม้า
ในการไปกระทำการในส่วนที่เกี่ยวข้องกับหุ้นมอ
อะฮะ โอ้โฮ ๆ
อรพินเป็นมารดาเป็นแม่ของไฮโซคิมและ
ครับ อือฮึ อือฮึ
อธิพัฒน์พรประภา
อา ๆ ใช่
นะ
ครับ
ตามรายงานข่าวก่อนหน้านี้เนี่ย จากที่มีการเช็คในเรื่องของเครือข่ายสัญญาณ
อือฮึ
นะฮะและการระบุ พิกัดของของของเครื่องคอมพิวเตอร์ที่มีการใช้ทำธุรกรรมกันวันนั้นเนี่ย
ครับ
มันปรากฏสถานที่อยู่ในโรงแรมแห่งหนึ่ง ย่านหลังสวน
อือฮึ
นะเป็นโรงแรมใหม่
อือฮึ
มี <coughs> นี่แหละฮะชื่อบรรดาผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหลายเนี่ยปรากฏว่ามันไปมี ไอ พี address อยู่ในที่เดียวกัน
อืม
แต่ตามรายงานข่าวเนี่ยเขาบอกว่าคนชื่ออรพิน นะซึ่งเป็นเจ้าของบัญชีอรพินพรประภาที่ถูกเอาพอร์ต
ครับ
ไปซื้อขายอยู่ในโรงแรมอรพินเนี่ยไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุด้วย
อ๋อ
นะแต่อย่างที่บอกนี่มันเป็นปัญหาของสังคมไทยอย่างหนึ่งบัญชีม้า
ครับ อือฮึ ๆ
นะซึ่งกรณีนี้มันคือบัญชีหมาม้า
อือฮึ
หมาม้าของนายคิม
อืม
และพี่ชายคืออธิพัฒน์พรประภา
ครับ
นะ
อือฮึ
จะมีชื่ออื่นๆที่น่าสนใจอย่างเช่นวสันต์จาวลานะ
ครับ อืม
มีบิ๊กเนมอีกอย่างสมนึกกยาวัฒนกิจ
อา
เจ้าของตงหัว
อา เออๆครับ
แล้วไม่เพียงแต่ พี่นึกเราเนี่ยนะ
อะฮะ
ยังไปเอาบริษัทตงหัวแคปิตอล
ๆ อืม
บริษัทตงหัวมีเดียแลบ
ครับ
ซึ่งก็เป็นบริษัทย่อยในกลุ่มของตงหัวที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ย
อือฮึ
นะ
ครับ
เอาไปซื้อขายหุ้นมอด้วย
อา <chuckles> ครับ
โอ้โห
<chuckles> อือฮึ
ถ้าดูชื่อที่น่าสนใจ
ครับ
<coughs> ไอลดาชินวัตรแต่อย่าเข้าใจผิด
อืม อือฮึ
คนละชินวัตรกับ
อือฮึ
ชั้นสิบสี่นะ
เออ ๆ ๆ คน
คนละชินวัตรกับเชียงใหม่ชินวัตรนะไม่ใช่นะ
ครับอะฮะ ๆ
อ่า
ครับ
มีชื่อที่ว่ากันว่าน่าจะเป็น เครือข่าย
ครับ
ของ จะเรียกว่าผู้นำลัทธิ หรือตัวการใหญ่
อือฮึ
ได้อย่างไรหรือไม่เดี๋ยวว่ากันนะแต่ชื่อนั้นเนี่ยก็จะมีอย่างเช่นประยูรอัศการ
ครับ อืม
จิระวรรณชัยพงษ์ผาติ
ครับ
แล้วก็จะมีออนละเก้ากายสิทธิ์
อืม
ส่วนตัวการใหญ่ที่ว่ากันว่าเป็น
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่าง
อือฮึ
ของเรื่องราวตรงนี้
อะฮะ ๆ
เขาว่ากันว่าอย่างนั้นนะ
ครับ เขาว่ากันว่า
คือถ้าเห็นตามหน้าเสือเนี่ยก็ต้องให้ไอ้ปิงปองมัน
อาๆๆ
เพราะปิงปองเนี่ยมันเป็นตัวออกหน้า
อือฮึ
นะฮะไปเปิดบัญชีกับโบรกเกอร์
ครับ ครับ
นะแล้วก็อาจจะถูกเซตมาให้ไอ้ปิงปองเนี่ยมันรับไปก่อน
อือฮึ ครับ เออ
อย่างไรหรือเปล่านั้นไม่ทราบขึ้นอยู่กับกระบวนการยุติธรรมที่ต้องมีการสอบสวนกันในเรื่องนี้แต่ว่ากันว่าชื่ออมฤตกล่อมจิตเจริญ
อือฮึ อือฮึ
เป็นตัวการใหญ่ที่แท้จริงของเรื่องราวทั้งหมดตรงนี้
อืม
ใช่หรือไม่อย่างไรอันนี้เราตั้งเป็นคำถามนะครับ
อืม อืม
อมฤตกล่อมจิตเจริญก็คือเฮียม้อเฮียม้อเนี่ยก็เคยมานั่งให้สัมภาษณ์กับเราในรายการแห่งนี้อยู่สองครั้งสองคราว
อะฮะ อา ๆ ใช่
ในช่วงที่เกิดเหตุใหม่ๆก็มีการมาไล่เรียงเรื่องราวมาผูกโยงเรื่องราวเพื่อที่จะหาตัวละคร
อือฮึ อือๆ ๆ
นะฮะแล้วก็ตัวการในเรื่องนี้เฮียม้อก็ได้มาให้ข้อมูลที่ดีแต่วันนี้เนี่ยมันปรากฏชื่อเฮียม้อเอ่ออยู่ในจำนวนสี่สิบสองราย
ครับ ครับ
นะฮะผู้ต้องหาที่ ถูก ส่งฟ้อง
ครับ
ไปยังอัยการ
อือฮึ
นะฮะเพื่อพิจารณาว่าจะมีการสั่งฟ้องต่อไปอย่างไรหรือไม่ฉะนั้นมันก็ต้องว่ากันไปตามเรื่องราวทีนี้ย้อนกลับมาเมื่อสักครู่
ครับ ครับ
ที่บอกว่ากรณีของเอกพัฒน์อธิพัฒน์และอรพินพรประภาเนี่ย
อือฮึ
มีคอมเมนต์ที่น่าสนใจจากทาง ดี เอส ไอ
ครับ
ที่ระบุว่าทั้งสามรายนะ
อือฮึ
ทั้งสามรายนะ
ครับ
ของตระกูลพรประภาเนี่ย
อะฮะ
ได้มีการเดินทางออกนอกประเทศไปก่อนหน้านี้แล้ว
อ้าว ออกนอกประเทศไปก่อนหน้านี้แล้ว
ก่อนหน้านี้ก็แปลว่าก่อนที่จะมีความชัดเจนว่า
อืม
ดี เอส ไอ กับสอบสวนกลางเขาเอาอย่างไรต่อ
อือฮึ อา
แต่เอากันแฟร์ๆนะ
ครับ
ต้องบอกว่า ด้วยความไฮโซ
อือฮึ
นะแล้วก็อย่างที่บอกว่าเรามักจะได้เห็น คิมเนี่ยไป
อือฮึ
โผล่อยู่ประเทศนั้นประเทศนี้
อา
โดยเฉพาะกลุ่มประเทศในแถบยุโรป
ครับ
ไปซื้อรถซุปเปอร์หรู ไปซื้อนาฬิกา
<chuckles> อือฮึ
โคตระหรู
อา ๆ ๆ
อ่าก็มักจะอยู่แถวยุโรปเนี่ยคือเขาส่วนใหญ่เขาอยู่ต่างประเทศอยู่แล้วล่ะ
อา ๆใช่
และการที่จะมีพี่ชายหรือคุณแม่ร่วมเดินทางไปด้วย
อือฮึ อือฮึ
คงไม่ใช่เรื่องแปลก
อืมๆครับ
นะแต่แค่ ดี เอส ไอ เขาให้ข่าวมาอย่างนี้ว่าทั้งสามรายเนี่ยได้เดินทางออกนอกประเทศไปก่อนหน้านี้แล้วฉะนั้น
อืม อือฮึ
เราไม่ได้บ่งบอกไม่ไม่ได้บ่งชี้นะฮะ
ครับ
ว่า
อือฮึ
เป็นพฤติการหลบหนี
อือ ๆ ๆ ๆครับ
นะเพราะเขาเดินทางไปต่างประเทศ
ครับ
เอ่อต้องเรียกว่าเป็นนิจสินอยู่แล้ว
อา ๆ ๆ ใช่ๆ
เป็นประจำอยู่แล้ว
ครับ
นะแล้วก็ได้เดินทางออกไปก่อนหน้าที่ไอเอ่อทาง ดี เอส ไอ จะมีความชัดเจนด้วย
อือฮึ
อ่ะโอเคก็ในแง่ของพฤติการนะในแง่ของข้อกฎหมายในแง่ของตัวละคร
ครับ
ก็ประมาณนี้
ประมาณนี้ ประมาณนี้
คงต้องตั้งคำถามต่อไปว่าแล้วในส่วนของการชดใช้
อ๋อ
มูลค่าความเสียหายมันจะดำเนินการอย่างไรต่อ
ครับ อืม
ถ้าโดยหลักการแล้วเนี่ยก็คงต้องรอให้การพิจารณาคดี
ครับ
มันถึงที่สุดก่อน
อืม
นะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะไปดูเรื่องของการ
ครับ อือฮึ
ยึดอายัด
อือฮึ
การบังคับยึดทรัพย์
อาใช่
ตรงนั้นเดี๋ยวว่ากัน
อืม
แล้วก็ต้องย้ำด้วยว่าคดีเนี่ยมันเริ่มต้นแล้วแต่มันยังไม่ถึงที่สิ้นสุดฉะนั้น
อา ครับ อือฮึ
สี่สิบสอง ราย
อือฮึ
ยังไม่ใช่ผู้กระทำความผิดนะ
อา ๆ ๆ ถือว่ายังไม่ใช่
นะต้องปล่อยให้กระบวนการทางกฎหมาย
นะ ครับ อือฮึ
ดำเนินการต่อไป
อา
นะฮะฉะนั้นคดียังไม่ถึงที่สิ้นสุด
ครับ ครับ
ก็ยังไม่มีใครผิดจริงๆทั้ง
อือฮึ
สี่สิบสอง รายอันนี้เพื่อความเป็นธรรมนะฮะ
ครับ อืม นะฮะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นคดีที่ แหม ใช้เวลาก็พอสมควรเหมือนกันนะ
อืม
หลายปีเหมือนกันนะครับ ที่จะมีผลสรุปจาก ดี เอส ไอ ร่วมกับ อ่า สอบสวนกลางนั่นเองนะครับ
โบรกเกอร์ใหญ่ๆทั้งนั้น
อืม สี่พันห้าร้อย ล้านนะคุณวา มูลค่าการเสียหายครั้งนี้
คือ
<chuckles> ของเฉพาะที่กลุ่มนี้นะ
คือโบรกเกอร์ที่ว่า untouchable
ครับ
เพราะว่าเขาก็วางตัวเป็น top of the league เนี่ย
อะฮะ
อย่างภัทระยังโดนเลย
เออ ๆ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  เออ ยังโดนเลย
แล้วก็แถวๆบ้านเราเนี่ย
ครับ
พี่ม่วงรัชโยธินเนี่ย
ครับ <chuckles> อา
InnovestX
อา
InnovestX ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเอ่อต้องบอกว่าเป็นผู้เสียหาย
อือฮึ
รายสำคัญมากๆไม่ใช่รายสำคัญธรรมดานะ
อืม อะฮะ
รายสำคัญมากๆในคดีนี้
ครับ อือฮึๆ อา ในคดีนี้นะครับเออ
พี่ม่วงรัชโยธินเนี่ย
ครับ
นะ
นะฮะ
โอเค
ครับ
ประมาณนี้พี่สุภชัยมีอะไรจะเสริมเพิ่มเติมอย่างไรไหมฮะ
อ่า ก็นับจากนี้ก็ต้อง ต้องรอดูนะครับ หนึ่ง พอส่งไปที่อัยการแล้วก็สิ่งที่ต้องตามคือไทม์ไลน์ของอัยการละ หนึ่งจะมีการ
อืม
เอ่อ แถลงคดีตรงนี้ แล้วก็สั่งฟ้องเมื่อไหร่นะ ผมว่าตรงนั้นน่ะมันจะเป็นพัฒนาการที่หลายๆคนแน่นอนแหละครับ บางส่วนที่อาจจะได้รับความเดือดร้อนโดยเฉพาะโบรกเกอร์เนี่ยก็ต้องติดตามในส่วนตรงนี้เหมือนกันนั่นเองนะครับนะฮะ